นี่ โอ้โหเป็นกระจุกใหญ่อะ ใช้ได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปันปันกับ อี พี สองนะคะ นี่เราก็มาเจอมุมใหม่ค่ะ โอ้โห
แต่ขึ้นขึ้นไม่เยอะนะครับ
ขึ้นยาวมาก
แต่มันขึ้นเป็นกระจุกสวยเลย นะ
สวยแคะปันแคะนะคะ
แค่เลยดอก
จุดนี้เหมือนดูเหมือนจะง่ายนะ
ขุดง่าย ง่ายไม่ง่ายไม่รู้เป็นปันขุดก่อนละ
อืม
เออง่ายจริงครับอืม
จุดนี้สวยเลยค่ะ อย่างนี้แล้วกัน
อืมนี่แหละ ขุดให้มัน ที่ว่า มันใกล้จะออกให้หมดแล้วค่อยดึงทีเดียวเนาะ เออ ยาวด้วย อ่าแต่กล้องถอนนะครับ แต่กล้องช่วยดึง
แต่ว่าอันนี้เหมือนดอกจะไม่ใหญ่
ดอกไม่ใหญ่แต่ว่า มันดอกดอกคอมคอมกำลังดีเนาะ
อืม
มันก็จะมืดๆนะครับ <laughs> วันนี้แดดไม่มีด้วยแล้วบรรยากาศในป่ามันก็รกอยู่แล้วใบไม้ทึบ ว้าว โอ้ยยุงก็กัดเหมือนกันนะครับ แต่กล้องโดนยุงกัด
นี่ ถ้าไม่บานนี่เราจะมองเห็นหรือเปล่า
ไม่บานก็มองไม่เห็น มันปานขุดสนุกวันนี้ถ้าดินอย่างเงี้ย
ถ้าดินแบบนี้ยังพอขุดง่ายนะคะ
<laughs>
ขุดง่ายแล้วก็ไม่แบบขามันไม่หักเราก็ไม่ค่อยเสียดายเราก็ไม่งุนงิดตัวเองด้วยนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
ดีตรงนี้มันไม่ค่อยตรงจุดนี้กอไผ่ไม่มีรากไม่เยอะ รากไม้ไม่เยอะ
นี่คือ เห็ดนี่น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่อื่นอาจจะเป็นชุดสุดท้ายแต่ว่าที่บ้านปันอาจจะเป็นชุดแรกค่ะเพราะว่า
ชุดแรกแล้วก็ชุดสุดท้ายด้วย
<laughs> เพราะว่าปีนี้ที่บ้านนี้ไม่ขึ้นเลย
เพราะ เออ
แต่ว่าขึ้นน้อยรอบที่แล้วนะคะ ที่ปันมาหา แล้วก็เจอแค่นั้นจริงๆค่ะ
ใช่ แทงเข้าไปอีกก็ได้มันยังไม่ถึง อ่า
อืมก้านยาวสวยมากค่ะ ว้าว
โอ้ยาวดีว่ะ นี่
ปันคูดปันคูด
<laughs> ดอกสวยๆละปานคูด งัดขึ้นที่พี่ นั่นแหละกระทุ้งมันเลย เพราะมันลากไม้บางทีมันบีบไง นี่
ว้าว โอ้คุณพระช่วยสวยงาม
เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บนึงติดมือ
นี่นะคะ
เป็นไง
ดูนะคะจุดที่ปันขูด โหดีค่ะดินดินนี้สวย
โอ้ดอกคอมคอมสวยๆเลย อืม
ไปเราเก็บเห็ดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อค่ะเผื่อขึ้นให้เราอีกนะคะ ทุกคนคะตอนนี้มันก็เจออีหมู่หนึ่งแล้วนะคะนี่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  มันเจอเองนะแต่กล้องไม่เห็น นี่นะคะข้างใน ว้าว ว้าวสวยมากอ๋อแป๊บนึงนะคะยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ นี
ข้างหลังอีกนะตุ่มๆ
่ อืมข้างหลังอีกนะคะเดี๋ยวปันจะลองแคะดูก่อนนะคะถ้าปันแคะไม่ได้ปันจะให้ตากล้องแคะค่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกอไผ่เนาะ
เอา เริ่มครับ เริ่มเลย
เนียนเลยนะ
ลองเสียมใหญ่ดูก็ได้นะ ดอกสวยๆ ด้านหน้า
นี่
ตุ่มๆเลยนี่ตรงนี้ครับ ตุ่มสามดอก ใช่ปะแน่ใจว่าสาม <laughs> เออ
สาม
นั่นแหละสวยงามโอ้ยระวังโดนปีกไอ้นั้นนะ ไม่เคยเจอเลยนะครับหมู่หนึ่งประมาณ สิบโลอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเจอบ้างเหมือนกัน
เอาห้าโลก่อนนะ
<laughs> ห้าโลก็ยังไม่เคยเจอใช่ไหม เจอ เจอแค่หมู่ละโลสองโล หมู่ละสิบโลห้าโลอย่างเงี้ยไม่เคยเจอที
ฉันว่าสามโลก็เยอะแล้วนะถ้าฉันเจอ เพราะว่ายังไม่เคยเจอไปเยอะๆไง
อ่า
นี่จะรีบแคะนะคะ ปิดตรงนี้ก่อน
ไป <laughs> เปลี่ยนได้นะ หรือว่าถ้าอยากขุดก็ไม่ว่า
เอาตากล้องมาขุดก็ได้เอาตากล้องมาขุด
โอเค ดิน ดินไผ่แบบนี้ ต้องเขย่ามันหน่อย นี่ครับ เราขุดเรื่อยๆ ขุดยากจังเลย จะหนีไปไหนลากไผ่ ยุงก็เยอะนะครับ ทางพวง
ช่วยไหม
ช่วยได้ก็ดีครับ
อืมอื
ไม่เป็นไร
มแต่
เดี๋ยว หมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่สามดอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องพอขุดง่ายอยู่นะ
โอเค
ดอกเกือบ
ไปค่ะไปจุดนี้ นี่นะคะจุดนี้
เดี๋ยว เหยียบไม้ไว้ก่อน ติดนะครับติดรากไผ่ จะช้านิดนึง ไม่นิด
ดึงดึงดึงหน้าออกมา
ดึงไม่ได้รากไผ่มันยาวดึงได้ไง มันต้องค่อยๆดึงดึงแรงไม่ได้รากไผ่มันบีบ ไอ้
มันแบบต้องถนอมถนอม
ใช่มันบีบตัวเห็ดนี่ทำให้พอดึงแรงมัน
ใช่
จะขาด
ถ้าเธอจับผิดที่ปุ๊บมันจะยังไงอะมันจะกรอบมันจะหักทันที
ใช่
ใช่แล้ว
มันจะกรอบมันจะหักทันที นี่ มันต้อง พิถีพิถัน
ค่อยๆค่อยๆเด้อน้องเด้อ
เหมือนเชฟทำอาหารต้องพิถีพิถัน ไอ้ดอกนี่น จะ ติดแล้ววะ โอ้โห ยากจัด มาครับจุดสุดท้ายแล้ว
นี่นะคะโอ้โหอันนี้อันนี้ยังไม่บานนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าไม่บานคือไม่เห็นนะ
ใช่ ที่มันอมคอมคอม
คมคม
อืม เป็นเห็ดปวกที่ชอบขยันขึ้นในกอ
อะไรนะ
เป็นเห็ดโคน
อืม
ที่ชอบชอบขยันขึ้นในกอ ลื่นอีกต่างหาก
ว้าวว้าวว้าว หมู่นี้น่าจะได้โลเดียวนะคะ
เล็ก ดอกมันเล็กด้วย
เพราะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ดอกนี้มันเล็กจัง ทำไมมันเล็กจัง ดอกสุดท้าย โอเค
นี่นะคะ จุดนี้ก็ได้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะได้ถึงเกือบโลได้ไหม
โลหนึ่งอะได้
โลนึงอะได้เดี๋ยว
แต่ไม่ถึงสองโลอะ
ตอนนี้มันก็จะไปขึ้นเขาต่อนะคะ เผื่อขึ้นอีก เราต้องรีบไปดูก่อนค่ะ นี่ มาเจออีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าจุดนี้ขึ้นไม่เยอะ เดี๋ยวปันแค่ไปเลย
สิบกว่าดอก
โอ้ ดินดี
ขุดง่ายนะ ดินดีขุดง่ายเลย
บานแล้ว
บานแล้วอ่ะ แต่ว่าบานยังพอดีนะ
พอดี
ยังไม่ถึงกับเหลือง
ใช่
ถ้าบานเหลืองคือใบจะล่มแล้ว
ทำไมดอกมันไม่ค่อยใหญ่
ไม่รู้เหมือนกันครับ ยุงก็เยอะ
ต้องพกยากันยุงติดตัวนะคะ
แต่เป็นปานทิ้งยากันยุงไปแล้ว <laughs> ลืมไม่ใช่ทิ้งอะลืม
แกก็ใส่ไล่ฉัน ใช้เอาออกมาใช้แล้วก็ลืม
ขึ้นน้อยแท้ ทำไมไม่ขึ้นเยอะๆ
ทีก็มีรากไม้นะคะ มันก็ต้องใช้ตะขัดไปเลย
มันดอกมันบานแล้วด้วยครับ เราเลยก็ขุดไม่ลึกเท่าไหร่
มีดอกกระเจียว อืม
ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ
โอ้รากไม้ซ้ายขวาเลย
อืมน่าไปเลย
นี่ค่ะ
สวย
นี่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาจุดอื่นต่อ ตอนนี้มันก็มาเจออีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อย่างเยอะครับท่านผู้ชม
เยอะมาก แต่ว่าบานแล้วนะคะ บานแบบอ้าเต็มที่แล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูก่อนแป๊บนะครับ นี่ โอ้โหเป็นกระจุกใหญ่อะ ใช้ได้เลย ไม่เสียเวลานะครับ มารีบถอนกันเลยดีกว่า นี่
ตรงนี้เป็นรากกอไผ่นะ อยู่ในกอไผ่
บานนะครับ จุดนี้บาน
มันขึ้นก่อนนะคะ
อืม เราก็ไม่รู้ด้วย ไม่ได้ขึ้นมาดูก่อนหน้านะครับ <laughs> ขุดขุดขุดไปเลย เดี๋ยวตากล้องอันนี้ให้ โอเค เดี๋ยวตากล้องเก็บให้ พับ
ตากล้องตามปิดดินเลยนะ
พับ ได้ได้ เดี๋ยวตากล้องตามปิดดินให้ วันนี้เป็น เป็น เป็นเบ้ให้ปันปันครับ <laughs>
โอ้ตรงนี้คุณง่าย
ชอบเลยสิ ดินดำนะครับ
โอ้โหชอบชอบ
ขุดง่ายเลย โอ้ย เกือบจะบานแล้วอ่ะ
โอ้ บานแล้วค่ะเกือบจะบีน
เออเกือบจะบินแล้วอ่ะ มันเริ่มเหลืองแดงแล้วอ่ะ แต่มันยังอยู่ในอาการที่ใช้ได้นะครับ
มันโค้งมา
ไม่โคม่าดิ ใช้ได้อยู่ ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องขุดลึก เพราะว่ารากมัน มันก็จะเริ่มเน่า มันก็กินไม่ได้ เออถอนเลยก็ได้เห็นปะเพราะว่ามันจะเสียแล้วนะ
อืม อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะว่า
ดึงได้เลยถ้าเป็นแบบเนี้ย
เนื้อมันยุ่ยๆแล้วอะ
ใช่เนื้อมันเริ่มลุ่ยแล้ว คิดดูนะครับถ้าเจอเมื่อวานจะขนาดไหนอ่ะโอ้โห ยังสวยอ่ะ
อืม ทำไมไอ้นี่มันลงมาโอ้
มัน
มันมันหักเหรอมันหัก
โดนมันหักอะดิ มันเอ็นแล้ว
มันเอ็นแล้ว มันจะบินแล้วใช้ได้อะ
อืม มันยังกินได้อยู่
เอาไปต้มเค็มนะคะ
ใช่
ถ้าที่บ้านก็ทำเมนูแบบ ต้มเค็ม ต้มใส่น้ำปลาค่ะ
แต่สำหรับเมนูวันปันคือ ต้มยำเห็ด
ต้มยำเห็ดใส่ปลาร้า มั่วซั่ว โอ้โห แซ่บหลายค่ะ <laughs> ชีวิตที่ลงตัวคือการกินปลาร้าค่ะ
นี่ปลาร้ามันก็มาจากของธรรมชาตินะ เดี๋ยวกล้องช่วยถอนครับ เพราะว่ามันถอนง่าย โอ้ปันปันรีบจัด
เฮ้ย
ปันปันรีบน่าดูเลย
โอ้แค่ดึงก็ยังได้เลย
ใช่ไงก็บอกแล้วมันดึงได้วางเลยครับ มา
ฉันว่าฉันรีบแล้วนะ เธอก็รีบเหมือนกันนะ
เอ้า ก็ช่วยถอนไง
<laughs> อ้าดูนี่ดูหน่อยก็เบาบางเหลือเกิน
ใช่ วางเลยวางใส่ถุงได้เลยนะครับ โอ้ยสามดอก เอาสามดอกนี้ก่อน ดอกนี้ดอกสวยต้องขุด
นี่ดุนกินแล้ว
อืมเช่นนึกว่าหอยเหมือนเปลือกหอยเลย แต่ยังใช้ได้นั่นน่ะ ไอ้ก้านมันไอ้ละใบมันนะ โอ้ยกลม
สวยงามโอ้โห
อืมอันนี้กลมสวย น่าจะขึ้นที่หลังพวก ขึ้นก่อนคงไม่เป็นอย่างนี้
นี่มันต้องเจอดินแบบนี้สิ
ขุดขุดขุดงัดงัดงัดสบายสบาย
โอ้ว้าว
ว้าว ว้าวอย่างเดียว <laughs>
ว้าว อันนี้ เห็นมันเปลี่ยนชุดไม่ใช่อะไรนะคะ ถอดชุดไปชิ้นหนึ่งค่ะ
ร้อน
อากาศร้อน เอออันนี้ดู มันแรงกิน
โดนเออ โดนกินข้างใน
เริ่มมีแดดแล้ว
แต่ยิ่งร้อนยิ่งกว่าเดิม
โอเค
นี่ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักจะเบาหน่อยเพราะมันบานแล้ว เห็นไหมครับ โอ้ถือว่าได้เกือบครึ่งถุงอ่ะ เนี่ย เนาะ
คลิปนี้ปันก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมกันอีก อี พี สามค่ะ ปันจะเดินขึ้นเขาไปหาอีกค่ะ